ครับกำลังจะไปเที่ยวอุทยานราชภัฏครับ นะอุทยานราชภัฏ เที่ยว
Test test
ผมดู
test test
นี่ฮะ
ครับ
อืม
อันดับแรกเลยก็ขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับก็ผมนักเรียนนายสิบสุรศักดิ์งามขำนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟิวเจอร์นะครับ มาจากชมรมมัคคุเทศก์นะครับ โรงเรียนนายสิบทหารบก ขออนุญาตเข้าสู่การบรรยายนะครับ ไทยเป็นไทยยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้ ก็เพราะมีกษัตราผู้กล้าหาญ
มาเที่ยวอุทยานราชภัฏครับ
เจ็ดพระองค์เจ็ดแผ่นดินเจ็ดพระราชปณิธาน เสกสืบสานสร้างชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์ เนื่องด้วยนะครับวันนี้เป็นวัน นวมินทรมหาราชด้วยนะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงโปรดเกล้าให้จัดสร้างอุทยาน
อืม นะครับ
ราชภัฏ
นี่
อุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีนะครับ
ครับ
ซึ่งในหลวงยังพระราชทานนามชื่ออุทยานด้วยนะครับ ก็คือชื่อที่ผมได้กล่าวไปนั่นก็คืออุทยานราชภัฏอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ต่อมานะครับทั้งสองข้างทางที่นักท่องเที่ยวสังเกตเห็นได้ตั้งแต่เข้าไปยังอุทยานเลยนั่นก็คือต้นไม้นะครับ มีชื่อว่าต้นตาลฟ้านะครับ
ตอนฟ้า
ต้นตาลฟ้านะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับ ในทวีปแอฟริกา สาเหตุที่ปลูกหลักๆเลยนะครับ ก็เพื่อระลึกถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ท่านทรงโปรดที่จะฟังธรรมในใต้ดงตาลนะครับ แต่จะไม่ใช่ต้นตาลฟ้านะครับจะเป็นต้นตาลโตนดในสมัยก่อนนะครับ ต่อมาครับนักท่องเที่ยวจะพบกับสมเด็จพระบุรพกษัตริย์แห่งสยามทั้งเจ็ดพระองค์นะครับ
ตอนฟ้า
โดยจะขอไล่พระนามตั้งแต่ทางด้านซ้ายไปยังขวานะครับ เพื่อเรียงตามยุคสมัยนะครับ
อืม
พระองค์แรกนะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ถัดมาจะเข้าสู่ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ จะมีด้วยกันอยู่สองพระองค์ พระองค์ที่สองครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงยุทธทำยุทธหัตถีและกอบกู้เอกราชให้กับไทยนะครับ ถัดมาครับ จะอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่นั่นก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อุทยานราชภัฏนะครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะอยู่ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ จะเข้าจะมีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะครับ นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ปกครองยาวนานถึง สิบห้า ปี แล้วก็จะเข้าสู่ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ จะมีอยู่สามพระองค์นะครับ พระองค์แรกครับในหลวงรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถัดมาครับบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎเกล้า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชนะครับ ในหลวงรัชกาลที่สี่บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และองค์สุดท้ายนะครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราชครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้า จุดเบื้องหน้านักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่นะครับ จะมีชื่อว่าจุดรวมสายพระเนตรนะครับ จะเป็นจุดที่สมเด็จพระบุรพกษัตริย์แห่งสยามทั้งเจ็ดพระองค์นะครับ ทรงทอดพระเนตรมาเพียงจุดนี้เพียงจุดเดียวเลย เป็นจุดกึ่งกลางของอุทยานครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ในจุดนี้ นักท่องเที่ยวสามารถขอพรได้นะครับ
เนี่ยจุด
บริเวณจุด
จุดรวมถวายพระเนตร
ระยะห่างนะครับจากจุดรวมสายพระเนตรนะครับถึงพระองค์นะครับ
เพราะทุกองค์จะ จะ จะมาที่นี่หมด
อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ
อืม
ฐานยืนของพระองค์นะครับ จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือจะมีลักษณะโขดหินและทรงกลมนะครับ ลักษณะแบบที่เป็นโขดหินนะครับ จะสื่อถึงว่าในยุคสมัยของท่านยังมีการทำศึกสงครามเป็นอย่างหนักอยู่นะครับ ส่วนฐานฐานยืนที่เป็นลักษณะทรงกลมนะครับ จะสื่อถึงว่าในสมัยนั้นการสงครามค่อนข้างที่จะเบาลงแล้ว จะไปเด่นทางด้านการค้าการทูตครับ ต่อไปนะครับ เราจะพานักท่องเที่ยวไปยังจุดกราบสักการะนะครับ เป็น จุดกราบสักการะที่ทางเราได้เตรียมดอกไม้สดนะครับนักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการ นักท่องเที่ยวนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าชมรมมัคคุเทศก์นะครับ จะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอครับหากนักท่องเที่ยวสงสัยในอันใดก็สามารถสอบถามน้องๆได้นะครับ น้องๆยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอครับ เดี๋ยวเราจะวนมารับทุกห้าถึงสิบนาทีนะครับ ก่อนลงกรุณาตรวจสอบสัมภาระด้วยครับ อาจมีการตกหล่นได้ รถเราเป็นรถหมุนเวียนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวครับ ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูต่อข้างใน นะครับ ไป ถ่ายรูปนะครับนี่มาถึงแล้วครับลงจากรถมาแล้วครับ มาลงจากมาจากรถนี่นะครับ อ่า นี่ครับเดิน นี่ครับอันนี้ก็คือที่อุทยานนะฮะ วันนี้มามา ต่อพระเครื่องครับบริบูรณ์ครับ พามาเที่ยวอุทยานราชภัฏนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้กำลังจะเดินเข้าไปข้างใน นะครับทางเข้าไปก็จะ นะฮะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวดูครับ ครับนี่ก็จะต้องมา นี่ครับ นะครับอันนี้ก็มาที่จุดขอพรนะครับ ครับอันนี้ก็เพียงจะไปไหว้เรียบร้อยนะครับกำลังจะกลับไปที่ บริเวณจอดรถแล้วครับ เปิดมาวันนี้นะครับ วันที่ สิบสามตุลาสองห้าหกเจ็ดพอดีฝนตกครับฝนตก เป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้าพอดีครับวันนี้
อยู่ครับแต่สบายมากครับ เพราะว่านักเรียนในสิบทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่นักเรียนในสิบจะมีอนุสาวรีย์บูรพมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์นะครับ
อ่า รอ
ถ้าเรียงจากซ้ายไปขวานะครับจะจะเป็นลำดับที่หนึ่งจะเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับลำดับที่สองจะเป็นพระนเรศวรมหาราชนะครับสาม
ขากลับแล้ว
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ และสี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชห้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่หนึ่งของเรานะครับหก เป็นรัชกาลที่สี่ของเรานะครับ ก็คือสมเด็จ พระจุลจอมพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และเจ็ด ขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลยครับ และองค์ที่เจ็ดนะครับก็คือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานะครับ
อืม
คนคน